ใช่เอาละครับตอนนี้เรามีเพชรอยู่ 20,000 ตอนแรกผมว่าจะฟาร์มไม่ทันแล้วนะ แต่อยู่ๆมันก็มีไปรษณีย์ปริศนาส่งมาให้ผม 1,000 เพชรอันนี้จะไม่น่าจะเป็นของขวัญนะ น่าจะเป็นแบบเกมที่แบบส่งมาให้ แล้วก็อีก95เพชรโหตาแรกแบบมันมีไม่ถึงแล้วคิดว่าต้องใช้เวลา2วันแต่ มันเหลือแค่หรือตาแรกมันเหลือแค่3ชั่วโมงแต่มันส่งมาพอดีทำคลิปแบบกระทันหัน วะต้องได้แล้วล่ะทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ20,000 ตู ครั้งที่หนึ่ง เอาไปทำอะไรเลยเยอะแยะเดี๋ยวขอย่อยแป๊บเอาละครับหลังจากที่เรานั้นย่อยโปเกมอนไปแทนที่จะเอาไปอัพดาวแล้วครับเราไม่อัพนะครับเดี๋ยวอยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปหาใหม่ลืมคิด ว่าเพราะว่าอันนี้ไม่การันตี8ครั้งผมคำนวณอยู่แล้วต้องใช้ประมาณสัก 19,800 เพชรนี่ประมาณนี้ มาเลยครั้งที่หนึ่งอย่าไปวางกับมันมาก ครั้งที่หนึ่งถ้าได้ก็อึ้งเหมือนกัน นกไฟยังไม่มี โอเคเผื่อเราอยากทำทีมธาตุไฟ ดีอยู่ได้กล่องนี้มาด้วยนี่กล่องเศษ ต่อไป คนส่วนมากเขาไม่ค่อยสุ่มหรอกแต่ผมเตรียมไว้ดับทำเมกาในอนาคตเลย ตัวไซบอร์กมหัศจรรย์ โอเค อันนี้ก็ต้องการอยู่เหมือนกัน ค่อยๆปั้นไป เอาเว้ย โอ้โหเห็นละนกอะไรมาเมื่อกี้ เดี๋ยวอัพดาวอัพดาว เห็นเพชรละลายไปทีละนิดเริ่มไม่อุ่นใจ โอ้โหมาไฟ โถ โอ้ยมาตั้งแต่หนึ่งตัวแรกให้สักครั้งจะได้ไหม มาครั้งต่อไปครั้งที่ไรครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้เอ๊ะตัวอะไรเมื่อกี้สังเกตไม่ทัน โอ้ย ตอนต้องการตัวแรกก็ไม่อยากให้แบบก็มันก็ดันไม่ออกมาพอตอนนี้ดันออก จากทีมน้ำท่าน้ำแข็งเลยดีกว่าวะ เน้นว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้กระดิกนะ ว่าจะปั้นน้ำแข็งก็แปรก็มาเป็นไฟซะแล้ว นี่กี่อันแล้ววะ15 อันโอเคได้อยู่ อู้เหี้ยจระเข้ คือถ้าครั้งนี้ต้องได้แล้วเพราะว่าการันตีถ้าไม่ได้คือน้ำตาซึม ชื่นใจขอตัวนี้ โอเค ไม่เอาหรอกตัวหินผามาละกิงจ่อง โอ้ย หินผามาจริงด้วย หมายถึงตัวนั้นผมว่านี่ตัวนี้ธาตุไฟมันไม่ค่อยดีถ้ายังไม่อัพเป็นเมกา หรือว่าถ้าใครปั้นส่วนนี้จะดีอยู่ โหได้มาแล้วเราจะปั้นเป็นเมกาเลยถึงแม้แม่งจะไม่เข้าก็ตาม เอ้ยฟันเหลืองนะมึงอะ เฮ้ยไม่ใช่จะดูเมกามันดูไม่ได้โอ้ย อะไรวะ ยังไม่เข้าสินะ ดูจากสภาพ มันมีคำว่า <laughs> เขาน่าจะขำอยู่มั้ง แปลไทยก็ไม่หมดเอ้ย มาขอปั้นหน่อยอู้ขนาดยังไม่ปั้นพลังโคตรเยอะ กบเอ้ยยังอย่าเพิ่งไปย่อยมาสงสารมัน โอ้โหไม่ 42แหมบ โทษนะมิวแต่เราต้องการไอเทมจำๆไม่มิวมันตัวหลัก เอานี่มา ส่วนกิวการ์ด ใส่ไออัน 1 2 3 4 5 6 7กบกูใส่นี้โอเคกบไม่ได้อยู่ในทีมออก เฮ้ยเอาละครับอันนี้เราก็ปั้นสุดๆได้ประมาณนี้นะก็ปั้นไปต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าของไม่ได้เตรียมไว้เลย ก็พลังก็ 12,866 พลังชีวิตก็ 42,000 ถ้าเทียบกับตัวที่เก่งที่สุดในทีมผมก็ น้อยกว่าอยู่ดีสปีดตัวนี้100อันนี้โอ้โห โอ้โห กากทุกอย่างครับไม่ได้อัพยังเดี๋ยวรอก่อน ส่วนการรีวิวเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวในคลิปหน้าตอนนี้เดี๋ยวขอปั้นมันให้แบบสุดก่อน นิสัยระมัดระวังไม่มีเพศ ตอนนี้มันเป็นผู้หญิงใช่ไหมตอนนี้ยังเป็นผู้หญิงนะ มันยังเป็นผู้หญิงอยู่แล้วถ้าผม จะอัพเป็นผู้ชาย <laughs> นะเปลี่ยนเพศกระทันหัน เฮ้ยเดี๋ยวขอใส่มันก่อนเลย ปัก อัปเดตใหม่ตอนนี้พลังเรา 13,861 วัดสร้างคิดว่ามันน่าจะปั้นไปยาวให้มันเลยหมดนี่ อุ้ยวิวเพิ่มมาอย่างเยอะ เพราะสร้างผมคิดว่าเราอัพอย่าเกิน 20,000 ก็พอละ เพราะว่าเราต้องแบ่งพลังเนี่ยทั้งทีมเท่าๆกันดู นี่ยังไม่ได้อัพเลยนะเนี่ยว่าจะเก็บเอาไว้อัพตอนนี้ แต่ตัวนี้ดันได้มาก่อนโอ้ยโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน